พอตื่นเช้าลูกชายทานข้าวเสร็จนะคะ ก็พาเขาออกมา เดินเล่นที่ชายหาดก่อนที่จะไปเที่ยวที่วิทบี้นะคะ ชายหาดช่วงเช้าคืออากาศดีมากๆเลยนะคะ คนไม่เยอะเลยมีแค่แบบบางๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะจะมีเฉพาะที่แบบว่ามา camping glamping คนที่แบบว่ารักสงบจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วลูกมีลูกด้วยความที่แบบว่ามีลูกชายเนาะลูกชายในวัยนี้เขาไม่เหมาะที่จะเล่นอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ไม่งั้นก็มีโอกาสที่จะพังของประดับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็ต้องพาเขาทำกิจกรรมทุกวันนะคะอ่า แล้วก็ที่สำคัญเขาสนุกเขาสนุกด้วยนะคะ เวลาที่พาเขาทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ดีกว่าเล่นอยู่ที่บ้านประมาณนี้เนาะ สวยค่ะชายหาดช่วงเช้าเนาะบรรยากาศดีดี แล้วก็น้ำลดด้วยนะคะ พวกเราก็เลยได้แบบว่าเดินลงไปเล่นได้ด้วยอะไรเงี้ย เดินมาอีกนิดนึงนะคะ นอกที่เป็นหลังจากที่เป็นชายหาดที่เป็นโขดหินนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นชายหาดที่เป็น ทรายนะคะ ดีมากๆนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แต่ลมแรงมากๆ ช่วงหน้าร้อนต้องดีมากๆ พวกเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ วิวนี้คือดีมากค่ะทุกคนคือสวยมาก คืออากาศดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวแค่ลมแรงนะคะ ด้วยความที่แบบว่าพายุเข้านะคะ แล้ววิลเลียมไม่ค่อยชอบลมแรงเลยนะคะ พวกเราก็แอบมาดูนิดนึงนะคะ มานั่งชมวิวนิดนึงอะไรเงี้ย ต้องจับแขนไม่งั้นจะวิ่งแบบว่าตกหน้าผาอะไรเงี้ย เออนะคะ มีลูกชายเนาะ สนุกค่ะทริปนี้